สวัสดีจ้า พาหลายๆท่านชมสวนแตง มาทำความรู้จักกับแตงหอม หรืออาจจะเรียกว่าแตงหอมเตย บริเวณนี้เป็นในส่วนของการปลูกเพื่อที่จะเก็บผลผลิตในส่วนของเมล็ดพันธุ์ พามาชมบรรยากาศนะคะ ลูกโตๆ ลูกแก่สีจะออกโทนขาว ผลใหญ่ เนื้อหนาเปลือกบาง ผลอ่อนจะออกสีเขียวอมขาว เราทำการเพาะปลูกและได้จัดสรรบางพื้นที่ไว้เพื่อเก็บเมล็ดต่อ เนื่องจากว่าสายพันธุ์ก็อาจจะยังไม่แพร่หลายเหมือนแตงพื้นบ้านทั่วไป รวมถึงบางพื้นที่ก็อาจจะยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะคะ ปัจจุบันความต้องการในส่วนของเมล็ดพันธุ์จึงค่อนข้างสูงอยู่ ตอนได้มาเริ่มแรกก็แค่หยิบมือเดียว แต่อาศัยการปลูกและบำรุงดูแลรักษาจนได้มามีเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกจนถึงปัจจุบัน แตงกวาหอม ผลใหญ่เนื้อหนาเปลือกบางหวานกรอบ ลูกสวยๆ แวะพามาชมสวนแตงของเราเอง เพื่อแบ่งปันความรู้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจและอาจจะยังไม่เคยรู้จัก แตงกวาหอมเป็นพืชทนแล้ง ระยะเวลาในการเพาะปลูกประมาณ สามสิบห้า วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้ เป็นพืชที่ทนแล้งได้เป็นอย่างดี แตงกวาหอมถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากแตงกวาพื้นบ้าน และแตงกวาท่อนนะคะ ที่มีผลขนาดใหญ่ ฝักสีเขียวอ่อน แต่จะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย มีความโดดเด่น จะหอมกลิ่นใบเตยตั้งแต่เดินเข้าไปในแปลงปลูกกันเลยทีเดียว เมื่อดมหรือรับประทานนะคะ กลิ่นหอมของใบเตยจะขึ้นจมูกสัมผัสได้ถึงกลิ่นได้อย่างชัดเจน แถมยังมีรสชาติหวานกรอบอร่อย เนื้อแน่น ส่วนกลิ่นของแตงกวาหอมนะคะ ที่หอมคล้ายใบเตยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย การปลูกแตงกวาหอม หนึ่งไร่ปลูกได้ประมาณ สี่พัน ต้นนะคะ จะได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลจนถึง สองหมื่น กิโลเลยด้วยซ้ำ ส่วนราคาตามท้องตลาดถือว่าราคายังคงอยู่ในระดับดีมากๆ การดูแลรักษาเหมือนกับแตงกวาทั่วไป อายุการเก็บเกี่ยวหลังเพาะปลูกประมาณ สามสิบห้า วัน และจะเก็บได้ทุกวันนะคะ ยังสามารถเก็บต่อได้อีกประมาณ สามสิบห้า วัน แอบกระซิบเคล็ดลับนะคะ ของเมล็ดแตงหอมที่ดีจะต้องเก็บมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการพาชมบรรยากาศเนาะในการปลูกและก็การดูแลรักษา ลูกก็จะดกมากๆนะคะ ผลดกให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของวัชพืชนะคะ ก็เป็นการ ดูแลนะคะ ในส่วนของการกำจัดพวกหญ้าแล้วก็วัชพืชทั่วๆไปนะคะ ปกติเราก็ใช้แรงงานนะคะ ในการถอนเอาหญ้าออก ส่วนนี้เราจะไม่ใช้ในส่วนของสารเคมี เนื่องจากว่านะคะ เราปลูกแล้วก็รับประทานเองและที่สำคัญเราก็ได้นะคะ เดินเข้าเดินออกเป็นประจำเนาะ ก็เลยที่จะหลีกเลี่ยงในส่วนของสารเคมี ไม่นำมาใช้ในพื้นที่หรือว่าบริเวณนี้นะคะ สังเกตดูได้จากผลแตงนะคะ จะโตมากๆเลย แล้วก็ความยาวนะคะ ความยาวของเขา มีความยาวมากกว่าหนึ่งไม้บรรทัดกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นพืชที่น่าให้ความสนใจมากๆนะคะ เนื่องจากว่านอกจากจะรับประทานอร่อย ทำกับข้าวได้หลากหลายเมนูนะคะ ตำส้มตำ กินกับแจ่วนะคะ ทานเป็นผักสดกับแกล้มหลายๆอย่างนะคะ สามารถนำมารับประทานประกอบกับหลายๆเมนู หวานกรอบเนื้อหนาหอมอร่อย นอกจากจะหอมอร่อยเนื้อหนาแล้วนะคะ ในกรณีเมล็ดพันธุ์ของแตงกวาหอม ประมาณนะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ เมล็ดราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าส่งเสริมและน่าสนใจมากๆ วันนี้เราก็มีสาระดีๆนะคะ มีประโยชน์ คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่สนใจหรือแวะเวียนกันเข้ามารับชมเป็นประสบการณ์นะคะ ที่ได้ทดลองทำเองปฏิบัติจริงนะคะ ยังไงคลิปนี้เอามาแชร์ให้หลายๆท่านได้ทำการรับทราบข้อมูลในหลายๆส่วน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจกันนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องฝากไว้กับบรรยากาศนะคะ สาวสวนแตงแบบนี้เลย ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า